ทดสอบใช้งานกล้อง Kitbeez KA วัน ถ่ายสถาปัตยกรรมที่มาเลเซียครับ
เป็นกล้องที่สามารถถ่ายแบบภาพกว้างมากๆแบบนี้แล้วก็สวยมากๆเลยทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ มาเดินทางท่องเที่ยวนะทุกคน แล้วก็พากล้องตัวนี้มาด้วย เพราะว่าอยากจะมาทดสอบให้ทุกคนดูว่าเวลาเราถ่ายภาพนะครับ ที่เป็นสถาปัตยกรรมต่างประเทศแบบนี้ทุกคน มันได้ภาพออกมายังไงบ้างนะ ทุกคนลองดูนะ เนี่ยดูดิเห็นปะโอ้โห แบบสถาปัตยกรรมของประเทศเขาอะโคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยทุกคนเนี่ยผมกำลังเดินนะ ทุกคนลองดูนะครับ ตัวกล้องเนี่ยนิ่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นกล้องแบบเลนส์วาย เลนส์วายก็คือเลนส์ที่มีความกว้างเยอะมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเดินไปที่ถนนนิดนึงนะทุกคนนะครับ นี่ครับเห็นไหมธงมาเลเซียนั่นเองครับทุกคนสุดยอดปะเอ้ยไม่ธรรมดานะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็จะเป็นตรงนั้นน่ะจะเป็นหอนะครับของ Alor Star Tower นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมือง Alor Star นั่นเองครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะลองถ่ายแบบว่าเดินเข้ามาจากประตูเลยนะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้ทุกคนดูว่าผลลัพธ์เนี่ยได้ออกมาอย่างไงบ้างนะครับ มันเป็นภาพที่ได้จากตัวกล้องเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเดินนะ เพื่อให้ทุกคนเปรียบเทียบได้ว่าถ้าเกิดคุณซื้อกล้องตัวนี้นะ แล้วพาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย คุณจะได้ภาพออกมาประมาณไหน อ่า นี่นะเดินเดินเข้าหาตัวสถาปัตยกรรมมัสยิดตรงนี้เลยนะครับผม โอ้โห ภาพออกมาโคตรสวยโคตรงามเลยทุกคน สวยมากครับ ลองคิดดูว่าถ้าเราพาไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ เราจะได้ภาพออกมาถึงขนาดไหนกันนะทุกคนนะ สุดยอดเลยครับ ลองดูดิเห็นปะโอ้โห สวยมากครับผม สวยงามครับ สวยงามครับผม
นี้ถ่ายสูงสุดได้ ห้า เค นะครับ สามารถเปลี่ยนแบตนะครับ ซื้อแบตเพิ่มได้นะครับ แล้วก็จอจะมีอยู่ สอง จอแบบนี้นะครับ ส่ง Wi-Fi เข้ามือถือได้เลย เดี๋ยวใครอยากได้นะครับ ผมแปะพิกัดไว้ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือของแท้ตรงปกกดซื้อผ่านคลิปนี้ได้เลยนะทุกคน